และคือทางรอดแต่พวกเราต้องช่วยกัน จับมือกันไว้แล้วไปด้วยกัน พร้อมกันหรือยัง
แกขโมยความทรงจำของฉันไป แกทำให้เพื่อนๆของฉันเจ็บปวด แกทรยศพี่แท้ๆของแก และแกก็ควบคุมเบื้องหลังความเลวร้ายทั้งหมด ทีนี้ ตอนนี้คือเวลาชดใช้บาปและความเลวทรามของแกทั้งหมด ลาก่อนเอมเมต
เดี๋ยวไม่
We're too late. But I think
ที่นี่สินะที่ตั้งใหม่ของพวกเรา
ดูท่าสีมันจะออกมาอยู่นะ แต่ก็ต้องใช้สีอยู่นะเนี่ย สงสัยว่าฉันต้องหา โอ้ นายมาพอดีนะเนี่ย นายช่วยไปหาสีให้ฉันหน่อยไหมเพราะว่าฉันกำลังจะตกแต่งไอ้เจ้า
โอ้เนี่ยมันเชี่ย มึงแกล้งกูเหรอไอ้เหี้ยมึงอยากโดนตีเหรอฮะอยู่กูฟาดด้วยไม้ค้อนขี้มึงฮะรู้นะ
โอเวละ
หยุดและวางปืนลงซะอีดอก และยอมมามอบตัวซะดี
ใช่ นายต่างหากที่เป็นโจร
ทำไมฉันถึงไม่เข้าใจเลยอ่ะ ไอ้พวกนั้นมันก็ไม่สนใจอะไรเลยอะ นี่น้องชายฟังก่อนนะ นายยังคงจำไอ้เรื่องที่เลวร้ายนั่นได้ไหมอ่ะ ก็ไอ้พวกนั้นมันเล่นสกปรกไงเล่าฉันถึงไม่อยากจะไปยุ่งกับพวกมันแล้วอ่ะ อาจจะไม่ใช่เรื่องเลวร้ายก็ได้นะ ทำไมถึงลองไม่ไปหาล่ะ ว่าอาจจะบิวกก็ได้ โอ้เยี่ยมมาเลย ไอ้พวกนั้นมันก็ทำไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้แต่กูก็ต้องโทรหาไอ้พวกนั้นอ่ะ ฮัลโหลมีอะไรให้ช่วยเหรอ หรือว่าทำอะไร กูบอกให้หยุดหยุดตอนนี้เลย อะไรนะ กูบอก เกิดอะไรขึ้นวะนั่นน่ะ น่าจะเป็นในพวกอื่นนะที่มาจากที่ไหนสักแห่ง บินนี่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ แล้วนายมาได้ไงอ่ะ โอ้ นี่เดี๋ยวบอกว่าต้องย้ายอีกแล้วเหรอเนี่ย